อย่าลืมขัดน้ำนะครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี้หรือได้ซ่อมไม่ได้แม่ลืมเปิดไมค์ <laughs> เปิดแล้ว <laughs> คือเราไปเห็นคลิปนี้ครับนี่ครับจาก TikTok ใครที่เห็นมาแล้วก็แท็กกันมาได้เลยนะครับคลิปที่มานี่คือมาจาก TikTok นะแล้วขอแท็กให้ผมไปดูแล้วให้ผมไปทำเดี๋ยวผมจะทำตามเลยครับเห็นไหม นี่ครับเอาน้ำเปล่าเติมไปในขวดใช่ไหมเติมไปทำไมวะ เอาน้ำเปล่าเติมไปนี่แล้วก็ขีดในระดับนั้นใช่ไหมเอาแล้วเอาเชือกมาคล้อง
เชือกผูก
เชือกผูกผูกเพื่ออะไรอ่ะไอ้นี่มันเชือกอะไรพี่โก้
นะ
เชือกแบบนี้มันเชือกอะไรขาวๆ
คล้ายๆเชือกที่เขาผูกกล่องไปรษณีย์นะ
อ๋อ
ใช่เลยแหละ
แล้วมันมาผูกกับขวดเพื่ออะไร นี่อะไรอะซิโตนแล้วมันเอาอะซิโตนจุดไฟ โอ้มันเอาอะซิโตนมาทานแล้วจุดไฟเพื่ออะไรวะ แล้วก็รอจน
แล้วดูดิเชือกไม่ไหม้ด้วยนะ
อ๋อรอจนไฟดับเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพอไปจุ่มน้ำแล้วมันแตกเลยว่ะพี่โก้ โอ้โห แล้วก็ทำไงต่อฝนกระดาษทราย
ได้
ขวดนี่มันฝนกับกระดาษทรายได้เหรอกระดาษทรายแข็งกว่าขวดนะ
กลายเป็นแก้ว
เป็นแก้วน้ำกิน
ใช่
เฮ้ยมึงทำได้ไงวะ
ลอง
ลองดินี่ สีมันก็จะแดงๆหน่อยผมพี่โก้กลัวเห็นไม่ชัดใช่ไหมก็เลยใส่สีไปเพื่อให้มันชัดหน่อยประมาณนี้นะเห็นไหมนี่เข้ามาดูครับนี่ มันก็จะแดงๆแบบนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือขวดอะซิโตนเห็นไหม อะซิโตนเนี่ยมันมีประโยชน์หลายด้านเลยนะพี่โก้รู้ไหมว่าพวกช่างมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาเอาอะซิโตนเนี่ยนะครับ เอามาผสมกับพวกน้ำมันออโตลุปคือน้ำมันออโตลุปเนี่ยเวลาเราใส่กับแอลกอฮอล์เนี่ยมันผสมกันไม่ได้ใช่ไหมมันจะหยดกันเป็นเม็ดๆเขาก็เลยเอาอะซิโตนเนี่ยใส่คือว่าเพื่อมันจะทำละลายแล้ว <laughs> มันจะเอามาใส่เพื่อทำละลายกันได้นะครับมันจะเป็นสารทำละลายพวกช่างไม่ค่อยบอกกันหรอกนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆไหนมาดูที่มีอะไรเล่นกันไหนดูที่แกะอะไร อ๋อ เราจะเอาเชือกที่พันขวดเหมือนเขาใช่ไหม
ใช่
เขาเอาชนวนเนี่ยไปผสมกับน้ำตาลมั้ยพี่โกะ แล้วพอไปผสมกับน้ำตาลแล้วผสมกับ13046แล้วกลายมาเป็นชนวนบั้งไฟเฉยเลย
อืม
ไอเนี้ยอันนี้คืออะซิโตนนะครับ
Okay.
แกะดิแกะอะซิโตนแกะอะซิโตน
โหนี่เปอร์ซิงไงนะ
เปิดสิ่งเลือดสักเลย
นี่ อุ้ยเย็น
อะซิโตนนะ
เย็น
เฮ้ยเย็นจริงด้วยว่ะ
แต่กลิ่นไม่พึงประสงค์ โอ้
เหมือนต้น
อืม
เฮ้ยแต่กลิ่นมัน คล้ายๆอะไรวะน้ำยาล้างเล็บเฮ้ยน้ำยาล้างเล็บ
อืม
น้ำยาล้างเล็บใช่เลยเนี่ยอาทิตย์โตเนี่ยกินน้ำยาล้างเล็บ
มันคือน้ำยาล้างเล็บเลยเนี่ย
ใช่เลยนี่แหละ เอา มันคืออะไรนะ
น้ำยาล้างเล็บ
<laughs> หน้า
เฮ้ยต้องมี
ไหนลองดมจิ้มดมเอาใหม่ดิจิ้มแล้วดมใหม่ดิอยากดูหน้าพี่โก้มันเหม็นจริงไหม
เหม็น
เหรอ
มันเหม็นแบบ แรงอ่ะกลิ่นเปิดจมูกอ่ะ
<laughs> เอาดิราดเนี่ยทำยังไง แมป โอ้ แน่ ทำเหมือนหมอเลยว่ะ
ได้มีกระพริบด้วย
<laughs> แล้วก็ขยอดเนี่ยเหรอ
อืม
เห็นไหมจ๊ะ แม่มีความเป็นสิ่งครับไม่มีย้อยไม่มีหยด ไม่มีย้อยหยดหยาดเยิ้ม
ทำอะไรกัน
หนึ่งสอง วิติดว่ะ
เอ้ยเหมือนในคลิปเลย
ฮะ
เหมือนในคลิป
เออเหมือนในคลิปเลยว่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วอะไรจับล่ะตอนเนี้ย
อืม
<laughs> เฮ้ยลืมเอาถุงมือมาจับ ไม่ร้อนมากหรอมั้ง โธ่ร้อนที่ไหนล่ะ ไฟดับไปหมดแล้วพี่โก้
อืม
ไฟดับไปหมดแล้วเอา
เติมไหม เติมไหม
อะซิโตนเติมบลึบ อุ้ย
อุ้ยร้อนนะทำมาเล่นไปนะ
ร้อนเหรอ
เปลี่ยนนั่งแช่แช่
ต่อดิเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดนะ
ย้ายกันย้ายกัน
เออ โห ร้อนอยู่อ่ะเอาอะไรหยิบดีวะ
อืม ผ้าเช็ดรถ
เออผ้าเช็ดรถดับหมดแล้วดับยัง
แล้ว
ดับแล้วนะ
จุ่ม
จุ่มบิดจิ้มครีมจุ่มนม แอล
สำเร็จไหม
โหพี่โก้ มัน ความร้อนมันไม่ถึงเหรอวะ
อืม
เอาละครับก็ทดลองกันมาแล้วมันเป็นที่เรียบร้อยเลยว่ามันแตกมันไม่แตกนะครับหรือเราไม่มีความสามารถพอไม่รู้ มาเจอในแบบรูปแบบผมที่ฝากครับนี่ผมจะใช้เป็นลวดนะครับลวดที่เราใช้ผูก ไม้ผูกอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับเป็นลวดเนี่ยครับลวดทั่วไปเลยนะครับ เราจะตัดมาสักหน่อยนะ เอาแค่ไหนดีวะเอาแค่นี้ครับ ใช้ลวดนะครับลวดโชกก็ให้ เอาละนี่คือลวดนะครับ แยกไว้ก่อน ใช้แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะนะครับแค่นี้พอนะครับแล้วเดี๋ยวมาพันกับนี่ต่อครับ หลังจากนั้นนะครับนี่เลยเราจะใช้เป็นตู้ออกครับเห็นไหมเราจะใช้ตู้ออกครับ จี้ลงไปเลยครับ แวบ แวบ และเปิดตู้นะครับ พอเปิดตู้เราให้เร่งไฟนะครับเร่งไฟในระดับหนึ่ง ค่อยๆเร่งไฟนะครับลวดมันก็จะแดงเห็นไหมครับลวดมันจะเริ่มแดงนะครับเอาละ แดงเท่านี้คิดว่าน่าจะพอนะครับเดี๋ยวผมจะเอานี่วางลงไปเลย ขวดนะครับ ปรับไฟไปเรื่อยๆครับจนฝาลวดจะแดง โอเคเมื่อลวดแดงประมาณนี้ผมพอใจที่เท่านี้นะแรงมากก็ไม่ดีนะครับตอนนี้กระแสอยู่ประมาณที่22แอมป์นะครับแล้วก็หมุนไปครับ เอาขวดวางลงไปนะแล้วก็หมุนไป หมุนไปจนฝามันจะแตกครับ จะให้เดียวโกโปรมาอีกตัวแจ๋วเลย เดี๋ยวมันแตกเองนะครับไม่ต้องไปเร่งไฟไม่ต้องไปอะไรมัน รูปแบบที่ผมทำนี่แตกแน่นอนนะ มันไม่ได้แตกมันคือมันขาดตรงแน่นอนเพราะว่า ผมทำอยู่บ่อยครับ อันนี้ใช้ได้ 100% ใช้ตู้ออกนะครับ อะไรเริ่มไหม้วะ ไอ้นี่ครับหัวออกนะครับ หมุนไปครับเป็นนาทีแล้วฝามันจะหลุดจากกันนะ มันจะดังเป๊ะนะครับ เอาละใช้ได้ เห็นไหม ขาดออกจากกันแล้วอันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับ แจ๋วแล้วนะครับ กลมเลยนะครับ อันนี้ไฟมันจะแดงๆเลยนะลวดเนี่ยนะกระแสที่ผมใช้อยู่22แอมป์นะครับปิดตู้ก่อนนะครับ เอาล่ะกลมดิกเลยนะครับเหลือลบคมอย่างเดียวครับเดี๋ยวเราเอากระดาษทรายนะครับมาขัดน้ำก็ใช้ได้แล้วนะครับเอาน้ำวางแล้วก็กระดาษทรายขัดก็ใช้ได้เลยนะครับมันจะคมฝ่า ไอ้ที่เขาเผานะมันจะไม่ค่อยตรงอันนี้ตรงแน่นอนครับ ฟันจะโกโก้เลยเห็นไหมแจ๋วนะครับ แหมแจ๋ว ตู้ออกนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้กระดาษทรายนะครับแล้วก็ผมใช้เบอร์150นะครับแล้วก็น้ำ1ขวดนะครับแล้วจะเอาน้ำเทบนกระดาษทรายแล้วเอาแก้วขัดเลยครับแก้วมันก็จะคมขึ้น เอ้ยมันจะทู่ขึ้นนะครับคมขึ้นไม่ใช่ทู่ขึ้นแล้วเราก็สามารถดื่มกินได้นะครับ ลุยเลยครับไปครับ แก้วนี่นะครับเหมือนมองเหมือนจะใช้เวลาไม่นานนะครับเวลาขัดแต่นานครับ อย่าลืมขัดน้ำนะครับ
It sound right, boy.
จริงๆแค่ขัดลบคมอย่างเดียวก็พอนะครับ เพราะว่ามันตรงอยู่แล้วมันกลมอยู่แล้วนะครับ แต่จะให้สวยเราก็ต้องนั่งถูไปนั่งขัดไปนะครับ ถูไปกับพื้นถ้าจะให้ดีเอา กระดาษทรายวางบนกระจกนะครับแล้วก็ขัดมันจะเสมอเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้างานหยาบๆก็แค่ลบคมขอบๆอย่างเดียวพอครับ ลบคมขอบๆก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะลบคมได้แล้ว แน่ มันก็จะไม่บาดเราแล้วนะครับทื่อลงไปแล้ว นะแจ๋วเลยครับ แล้วก็ด้านในก็ต้องลบด้วยนะครับสำคัญไม่งั้นเดี๋ยวกินกินอยู่เอ๊ะทำไมมันเค็มๆมีเลือดออกมาด้วยนะครับ ถูให้หมดเลยนะครับข้างนอกข้างใน อันนี้เรากำลังลบคมด้านในอยู่นะครับ
It sound right, boy.
น้ำอย่าให้ขาดนะครับ ขัดน้ำ ขัดไปจนฝ่ามันจะไม่คมครับเป็นอันใช้ได้นะครับ เอาละครับ คือและนี่ก็ได้เป็นแก้วน้ำแล้วนะครับแต่มันจะไม่เสมอ เวลาที่ผมต้องเอาไม้มาดักตรงท้ายนี้เห็นไหมครับ ที่ต้องเอาไม้มาดักตรงด้านท้ายด้านเนี้ย เพราะว่ามันจะได้พิงด้านตูดนี่ไง เห็นไหม เวลากลิ้งมันจะได้เสมอแต่บังเอิญว่าเชือกเนี่ยผมขึงลอยเกินไปสูงเกินไป เวลาเราหมุนมันก็เลยเอียงซ้ายเอียงขวาแก้วก็เลยออกมาแบบเห็นไหม มันจะไม่ตรงเห็นไหมครับ มันจะไม่ตรงซะเลยทีเดียวมันจะ เบี้ยวๆบูดๆหน่อยนะครับมันจะเบี้ยวๆเห็นไหม ไม่ตรงเพราะว่าเราเอียงเวลาเราหมุนนะเราหมุนเอียงขึ้นเอียงลงเงี้ยมันก็เลยไม่ตรงครับความร้อนนะที่ตัด แต่น่าจะถ้าไม่อะไรก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร คราบกาวตรงนี้นะครับเห็นคราบกาวนี่ไหม คราบกาวตรงนี้เราจะใช้อะซิโตนลบออกนะครับ เห็นคราบกาวตรงนี้ไหมไหนๆก็ซื้อมาแล้วอะซิโตนก็ใช้งานซะเลยนะครับเอาอะซิโตนลบออกครับ เนี่ยเอามือรูดได้เลยเห็นไหมไม่บาดแล้ว ไม่คมแล้วนะครับ ถ้ากลัวมันจะคมอีกลบเข้าไปอีกครับ ลบให้มนเลย แล้วก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดเข้าไปอีกนะครับเบอร์พันเพื่อความเนียนความลื่นนะครับมันก็จะเนียนเข้าไปอีกนะครับ แต่อันนี้ผมแค่ทำให้ดูนะครับไม่ได้ปานีตอะไรแต่ถ้าทำใช้เป็นขวดเหล้านอกสวยๆอะแจ๋วเลยครับ ว่าจะไม่ทำคลิปประมาณนี้แล้วต้องทำอีกนะครับเพราะว่าไปเห็นแล้วมันเสียหน้าไม่ได้ ตัวนี้ก็คืออะซิโตนตัวที่เราลองจุดไปทีแรกนะครับเดี๋ยวจะเอาอะซิโตนเนี่ย ลบสติกเกอร์ออกมันว่ามันจะออกไหม เอาละ อันนี้คืออะซิโตนนะครับจุ่มผมไม่มีอะไรก็นิ้วนี่แหละครับจุ่มเข้าไปเลยแต่ถ้าเป็นผ้าจะแจ๋วมากเลยครับผ้ามีผ้าไหม นี่ ออกแล้วเห็นไหม อะซิโตน เราจะใช้ผ้าจุ่มลงมาเลยนะ นี่ครับ แล้วก็เช็ดครับ โอเค ออกมาเลยครับกาว ไม่มีหลงเหลือคราบกาวนี่ต้องบอกว่ามันเหนียวมากนะของ ที่ติดอยู่กับขวดเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยครับ นี่เห็นไหมหมดแล้วคราบกาวไม่มีเหลือแล้วนะครับ ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ถูออกให้หมดนะครับอย่าให้มีเหลือ โอเค แม่แจ๋ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ เลี่ยมแล้วล้างน้ำหน่อย ใส่เลยเห็นไหม แก้วน้ำหนึ่งใบเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เช็ดให้มันเลี่ยมๆหน่อยดิ สกปรก ไอ้เศษเหลือสแตนเลสนี่มาจากไหนเยอะแยะเลยมันเป็นไอ้นี่ครับ นี่เห็นไหม ใส่เลยกิ๊กเลยนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน EP หน้าอยากให้พวกผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับบาย